วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 54 วันนี้มาโหลดของกันที่หน้าโรงรถร้อยสชนะครับ ก็ เต็มไปหมดนะเตรียมการกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันลก ของแฝงมีกี่ใบ
นู่นครับ2 ใบ
2 ใบกิโลอ่ะ
เกือบ4ครับ
เกินไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะหาซื้อยาก
รีบ เคลียร์ปัญหาเดินแลกตังค์มาแล้วนี่ 5,000 บาท
ไม่มีเจ้าของขอบคุณครับ
มี ได้663 เหรียญเก็บไว้ติดกินหนม
ขากลับบอกครบไหมครบครับออกเลยเรียบร้อยเลย
ทำไมนะ
ที่ไหนครับเนี่ย
อะไร
เงินดอลลาร์ครับ
นั่งดอลลาร์ดิเหมือนกาโม่วะ
ของปลอม จัดการให้โดย
กองไปแลกไหนมาครับ
ฮะ
ไปแลกไหนมาครับ
ประตูน้ำ
ตูน้ำเหรอครับ
ไหน ดูแคปซูลหน่อย สามารถอยู่ได้นานเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าทางจะไม่เกิน1 สัปดาห์
ไม่ใช่อันนี้ถ่ายวิดีโอย้อนถ่ายวิดีโอครับย้อนครับ
อ๋อ ครับตามหาอยู่ครับตามหาอยู่ตอนนี้
ไปด้วยกัน
พี่เล็กอันนั้นไม่เล็ก สวัสดีครับ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
พี่เล็กนั้นมันนี่
ทหารมา
วันนี้มีคนมาส่งไหม วันนี้จะมีคนมาส่งไหมครับ
ไม่มีครับกลับแล้วครับพี่
อ้าวต้องส่ง
ไม่มีจ้าวันทั้งคืนแล้วนี่คนใหญ่
เด็กแห่ครับเด็กแห่
แห่ระเบิดอะไรไปแห่บ่อยวะ
ปิดเพลง
แห่รอบเมืองอยู่
ส่งครับ
การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์รวมถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนและการทารุณกรรมอย่างกว้างขวาง ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 14 ประเทศที่องค์การสหประชาชาติคัดเลือกให้จัดกำลังหนึ่งกองพันผสมปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพณประเทศสาธารณรัฐซูดาน
แว่นระวังตำตานะแว่นนะ
ทวีปแอฟริกา ในนามของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู กำลังพล 812 นายซึ่งกรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์เป็นหน่วยอำนวยการในการประสานงาน
แล้วก็ครอบครัว รวมถึง กำลังพลกองร้อยยานเกราะ ของกองกำลัง 980 ไทยดาฟู ที่จะไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพณสหรัฐประเทศซูดาน หน่วยของกองพันทหารม้าที่ 11 รวมถึง กรมทหารม้าที่ 4 กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ เราไม่เคยปฏิบัติ การใดๆที่ทำให้เสื่อมเสีย ดังนั้น ผู้พันอยากให้พวกเราทุกคนพึงระลึกเสมอว่า ฮะ ไปแล้วระวังตัวให้ดีนะฟังหมู่ฟังจ่าเขานะลูกมือลงลูก
เนี่ยของกล่อง
เหรอ เป็นไหน ฮะ พร้อมไหมนี่
ขึ้น
หยดไม้ป่ะน่ะหยดไม้ป่ะน่ะถาม
คนนี้หยดไหมคนนี้
ไม่หยดแล้ว หมดหยดแล้ว
ที่ได้ดอกกุหลาบคนแรก
ได้มาสอง นะ ครับดี ไปไหนเนี่ย ขาดหมวก
เอ๊ะทำไมลงไว้เราคน สวัสดีต้น แล้วน้องให้ดิครับ วันนี้มีเวลาครับเตรียม
มีพลทหารกี่คนเนี่ย
ที่จริง
เอาตากล้องโชคดีนะครับ โอ้ย ผู้ใดเนี่ย
เป็นกำลังใจให้เนาะ เอา เป็นกำลังใจให้มีวินัย
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ผมครับ
แม่สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ยกเลิกเคอร์ฟิว มองกล้องไหนก่อนวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเยอะแยะหมดเลย หมดแล้วนะ
มองกล้องไหนก่อนเนี่ย
เลยไปยัง เอาเชิญแม่บ้านด้วยนะครับ
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม
เยี่ยมผม
ใครยังไม่ได้ถอดหมวกเชิญถอดหมวกเลยครับ
เรียนดังปึ้งเลยครับว่า
หนึ่งโอ้ หนึ่งสองสาม
ยิ้มยิ้ม โชคดีนะ
ครับ
จากโลก จากโลก
ไม่ขนอะไรลงเลยโคตรมึนอ่ะทำด้วยอีกคนนึงอยู่ไหน
ขาดยังไงพี่ ขาดยังไง
เฮ้ยสกัดเอาดิ
เอาไป
ซัดนี่ไม่ได้เกรงใจคนนอนข้างบนเลย หามก็ยันยานอ่ะซัดฟัดกันโปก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 
มาข้างบนไหน
ยอด
ชอเลิกเคอร์ฟิวแล้วเต๋าเว้ย
ลุงฝั่งนู้นเอา
ยกแรง ยกแรง เงาแรงเงา
ช่างภาพมาอีกแล้ว
ทนได้
ไม่ว่างนะ